Hang out, let's go.
Biker Camper มโนภาพสำหรับคนเดินทาง โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ โครงสร้างหลักของ Biker Camper หรือ Biker Trailer ในส่วนที่เป็นชุดลากพ่วงใช้โครงหลักเป็นเหล็กกล่องขนาดหน้าตัด ห้าสิบคูณยี่สิบห้า มิลลิเมตร และโครงรองเป็นเหล็กกล่องขนาดหน้าตัด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า มิลลิเมตร สำหรับล้อของส่วนลากพ่วงใช้ล้อของรถจักรยานแฟตไบค์จำนวนสองล้อ ส่วนการลากพ่วงจะใช้เป็นระบบหัวบอลลากพ่วง ลักษณะของการเก็บขาช่วยค้ำยันทั้งหกขาในขณะที่เดินทาง ลักษณะของการกางขาช่วยค้ำยันทั้งหกขาในเวลาที่ทำการกางออกมาใช้งาน การกางขาช่วยค้ำยันออกมาจะมีบานพับเหล็กสำหรับขาโต๊ะเป็นส่วนที่ช่วยค้ำยันในแต่ละขา ที่ด้านล่างสุดของขาช่วยค้ำยันจะมีขาฉิ่งปรับระดับได้ติดตั้งไว้ทุกขาสำหรับเอาไว้ช่วยปรับระดับให้ Biker Camper ได้ระนาบที่ราบเรียบ พื้นของตัวตู้ Biker Camper ใช้แผ่นพลาสวูดที่มีความหนา สิบห้า หรือ ยี่สิบ มิลลิเมตร เบาะรองนอนความหนา ห้าสิบ มิลลิเมตรหุ้มด้วยหนัง พี ยู แบบแยกชิ้นจำนวน สี่ ชุด ลักษณะการวางเบาะซ้อนกันตอนที่เดินทาง ด้านบนหลังคาของตู้ Biker Camper ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จำนวน สอง แผง ตะแกรงเก็บของด้านนอกตู้แคมเปอร์ ช่องอากาศสำหรับระบายอากาศ ประตูเปิดแบบปีกนก มีช็อคอัพค้ำยัน ท็อปสำหรับวางของ มีช็อคอัพค้ำยัน หน้าต่างระบายอากาศร้อน มีช็อคอัพค้ำยัน หน้าต่างด้านข้าง มีช็อคอัพค้ำยัน ด้านบนใกล้หลังคาตู้แคมเปอร์จะทำการติดตั้งกล่องหน้าตัดหกเหลี่ยมไว้สองด้าน ด้านหนึ่งจะเป็นกล่องสำหรับเก็บผ้าใบฟลายชีต อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นที่เก็บเสาฟลายชีต นอกจาก Biker Camper ที่ท่านได้รับชมกันในคลิปนี้แล้ว เราก็ยังมีมโนภาพสำหรับคนเดินทางอีกหลากหลายคลิปไว้ให้ท่านได้รับชมกันในเพลย์ลิสต์ที่มีชื่อว่ามโนภาพสำหรับคนเดินทาง โดยท่านสามารถที่จะกดเข้าไปเลือกชมเพลย์ลิสต์นี้ได้จากลิงก์ที่ด้านบนขวามือในขณะนี้ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ